ตอนกัปตันคุก เมื่อประมาณ200 ปีมาแล้ว บนพื้นโลกของเรายังมีผืนแผ่นดินและเกาะต่างๆมากมายที่ผู้คนยังไม่รู้จัก และประเทศต่างๆเช่นอังกฤษสเปนฝรั่งเศสฮอลันดาต่างก็พยายามจะแข่งขันช่วงชิงผืนแผ่นดินและเกาะต่างๆเหล่านั้น ถ้าใครสามารถพบก่อนก็จะเป็นเจ้าของสถานที่นั้นๆและนี่ก็เป็นเรือสำรวจของอังกฤษซึ่งกำลังจะไปสำรวจดินแดนทางตอนใต้ชายผู้ที่ต้องการไปสำรวจมีชื่อกัปตันคุกและ
เฮ้เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วหมาตื่นเต้นเหลือเกิน เฮ้กันเชอร์ธงอยู่ไหนกันเชอร์ นะกันเชอร์ มาคนจะอยู่ในนี้ละสินี่ธงอยู่ที่ไหนฮะ
ไม่มีแล้วครับ
ก็รีบไปหาซื้อมาสิ
เอาเงินมาสิครับแหมกำลังนอนหลับแท้ๆปลุก
อย่านะเชื้อเพลิงนั่นอันตรายมากเลยนะ
อากาศปิตานผมซื้อธงมาแล้วครับ
เจมส์
กัปตันแค่นี้คงพอนะครับ
แค่นี้เหรอ
กัปตันครับมีหญิงแก่น่าสงสัยนักร้องเรียกเจมส์เจมส์อยู่นะครับ
ฮะนั่นแม่ฉันเองนี่นะ
อุ้ยงั้นเหรอครับ นี่เจมส์ระวังให้ดีนะเจ้านี่ยิ่งซุ่มซ่ามอยู่ด้วยนะลูกนะ
ครับไม่เป็นไรหรอกครับแม่ครับไม่ต้องเป็นห่วงผมแล้วครับแม่ครับผมลาก่อนแล้วครับแม่อ้าว
การจากกันของแม่ลูกดูแลน่าเศร้านะทอนปินนะ
ใช่แล้วล่ะ
จริงด้วยเก็บน้ำตาไว้ไม่ได้เลย
เฮ้ยลูกเรือบ้าอะไรก็ทิ้งกัปตันเอาไว้แบบนี้หรอ
ระวังตัวให้ดีนะระวังให้ดีอย่าให้ท้องเสียนะลูกนะ
ให้ผมร่วมทางด้วยนะครับ
เฮ้ยไม่ไล่นะไม่ได้สำหรับโอยาธการนะไม่ได้แล้วนะกินจุแถมติดเหล้าอีกงอมแงมันฉันไม่เอาด้วยล่ะ
โอ้ขอร้องละ
ไม่ได้ใช่ไหมกัปตันไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไปไม่ได้หรอก
ใช่เป็นตัวยุ่งนี่นะ
อ้าวไปก็ไป
โอ้ยกัปตันในใจอ่อนซะทุกทีใบลอยชะ
เป็นไงทำเป็น ไปเอาเหล้ามาเสร็จแล้ว
ครับครับครับจะเอามาเดี๋ยวนี้แหละครับ เดี๋ยวเรื่องอะไรมาสั่งฉันเราตอนนี้ฉันมีตำแหน่งใหญ่กว่าเจ้าทั้งอีกนะตอนนี้นะไม่เหมือนกับตอนก่อนนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ตอนนี้เราใหญ่กว่าเราใหญ่กว่า
ไม่ยอมไม่ให้สั่ง
เราใหญ่กว่า
และแล้วการเดินทางอันยาวนานของกัปตันคุกและพวกก็เริ่มต้นขึ้น
โอ้ยทะเลคือหัวใจของลูกผู้ชายเป็นวิญญาณของลูกผู้ชายผืนทะเลอันกว้างใหญ่สุดสายตาเมฆสีขาวบริสุทธิ์
กัปตันฮะนกมันบังกล้องอยู่มองเห็นเลยนั่นน่ะ
น่าช่างฉันต้องน่าปะโถเอ้ย
อ๋อช่างก็ช่าง
กัปตันมาแล้วครับกัปตันครับตรงโน้นครับโน้นครับพบแล้วครับ
ก็อะไรเล่า
เกาะใหญ่ครับพบแล้วครับ
ไหนอยู่ไหน
โน่นครับ
โอ้โหเห็นแล้วล่ะโอ้นี่เกาะนี่ มันแปลกๆนะเนี่ยเอ๊ะ มันเหมือนเดิม เอ๊ะแต่เกาะนี่มันแปลกๆยังกับชบกลนะเนี่ยนะ
โอ้แย่แล้วครับธงนั่นเป็นของฝรั่งเศสนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
โถ่เอ้ยไม่เป็นไรนะ
โอ้ยทุกคนน่ะขี้เกียจทั้งนั้นเลยมีฉันคนเดียวขยันทำงานน่ะโอ้วันนี้ไม่เห็นไหวอะไรเลย อ๋อ
โอ้ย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 
ไม่เห็นมีอะไรน่ากินเลยนะปะโถเอ้ย เฮ้ยอย่าหนีสิเจ้านี่น่ากินที่สุดเลยอย่าหนีไป
มาสวยจังเลยดาวดวงนั้นดาวแห่งเทพทางใต้ใช่ไหมนะฮะ
โอ้ยหมา หิวข้าวจัง
โอ้ยหน่อยใครนะอ๋อทิ้งใส่หัวเราเหรอฮ่าเดี๋ยวหน้าดูฮ่าหอยนี่ โอ้ยโอ้ย
อ๋ออาหารที่ฉันปรุงเลยนะไม่มีใครสู้สีมือได้เลยเติมเกลือเข้าไปหน่อยอร่อยเป็นบ้าเลยกินข้าวกินข้าวกันได้แล้ว
ทุกทีการเชิดมาก่อนเพื่อนนี่นะเอ๊ะนี่หายไปไหนซะแล้วล่ะเนี่ยฮะ
ฉันตื่นแล้วหน่อยสิฉันหิวแล้วนะ
ปะโถไอ้ ไม่เคยได้ยินคำสุภาษิตของชาวตะวันออกเขาเหรอที่ว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามอ่ะอุ๊ยเอ้ย
ทอ
และแล้ว พวกเขาก็มาถึงหมู่เกาะนิวซีแลนด์ พวกเขาค้นพบว่านิวซีแลนด์เนี่ยแยกเป็นเกาะใหญ่2เกาะ
ในบริเวณนี้ต้องมีแผ่นดินใหญ่อีกแน่ๆเพราะว่ามีคำบอกเล่าของชาวกรีกเอาไว้เช่นนั้นนะ
เฮ้ยที่เกาะนี่นะมีอะไรอร่อยอร่อยบ้างไหมก็ไม่รู้นะ
โอ้ฉันจะไปรู้ได้ยังไง
ไม่มีของอร่อยมันจะหนุกได้ยังไงเล่า
แย่แล้วกัปตันโอ้ยแย่แล้วท้องเรือแตกซะแล้วกัปตัน
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรแล้วนะว่ายน้ำเนี่ย
โอ้
ลอยคอเลย
ยกว้างจัง โอ้ดูเนี่ยทำไงดี
เอ๊ะเกาะนี้ไม่มีอยู่ในแผนที่นี่นะ หรือว่าเกาะนี้ สำเร็จแล้วเราได้พบผืนดินแห่งใหม่แล้วเฮ้เฮ้
โอ้หิวจังเลยอ่ะ
โอ้ยมาที่แบบนี้จะไปกินอะไรได้ไงเล่า
โอ้ย โอ้ยอย่านะ
นี่ จะไม่ยอมให้ใครมากินเพื่อนฉันแล้วนะอย่าห่วงนะ
และแล้วกัปตันคุกก็สำรวจทั่วทั้งแผ่นดิน ออกเดินทางไปทางทิศตะวันออกถึง3 เดือนแล้วก็มีการทำสัญลักษณ์ของประเทศอังกฤษเอาไว้และนี่ก็คือออสเตรเลียปัจจุบันนั่นเองนะครับ
ไปกลับกันเถอะ
นะนี่น่าเจ๋งด้วยนะ
เดินทางต่อดีกว่านะท้องทะเลกำลังร้องเรียก
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
การสำรวจของกัปตันคุกนั้น ถือเป็นการผจญภัยที่เสี่ยงเอามาก ซึ่งไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลย และในปี 1772 เดือนกรกฎาคม กัปตันคุกออกเดินทางสำรวจอีกครั้งด้วยเรือที่มีชื่อว่าแอดเวนเจอร์เดินทางไปยังมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งกล่าวกันว่า มันยังมีดินแดนที่ยังไม่มีใครพิชิตได้ ในปีต่อมาเดือนมกราคม กัปตันคุกก็สามารถข้ามมาถึงมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ กัปตันคุกยังได้ไปพบกับเกาะต่างๆอีกมากมาย เช่นเกาะโนฟอกเกาะนิโคเลโดเนีย เกาะจอร์เจียเป็นต้น แล้วก็เดินทางกลับมายังอังกฤษ
กัปตันนะตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมานั่งเฉยอยู่นะผมมีข่าวนะเราจะได้นั่งเรือออกสำรวจกันอีกแล้วอะกัปตัน
จริงงั้นเหรอ
หลังจากกัปตันคุกกลับมาจากคราวที่แล้วเขาก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลของกองทัพเรือ และคราวนี้กัปตันคุกก็ได้ออกเดินทางอีก โดยครั้งนี้ไปยังทวีปอเมริกาเหนือ เป็นการเดินทางครั้งที่ 3 ของเขา
แหมการออกเดินเรือนี่มันวิเศษที่สุดเลยนะ
พบเกาะแล้ว
เกาะที่พบนั่นก็คือฮาวายในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งตอนนั้นกัปตันคุกได้ตั้งชื่อว่าเกาะแซนวิน โดยชื่อนี้เอามาจากชื่อของผู้บัญชาการกองทัพเรือ
ฮะหมายอดไปเลยอุ้ยแจ๋วจริงๆหมาชอบแบบนี้
อ๋อจริงเหรอครับ ว่าแบบนี้ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลยอ่ะเฮ้ยแต่ไอ้ตรงนี้มันน่ากินดีแฮะ
อ่ะจริงเหรอไหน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 
ดูเลยดูเลย
ถ้าเราเป็นแบบนี้นะอย่าขึ้นบกเลย ไม่อยากกินละฉันไม่อยากกินอะไรเลย
น่ากินออกจะตายไป
ไม่เอาอ่ะแบบนี้ไม่เอาอ่ะ
Aloha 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 อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป Aloha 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 Aloha
บอกแล้วก็ไม่เชื่ออย่าขึ้นบอกเนี่ยเป็นเพราะกัปตันแท้ๆเลยฮะไม่น่าเลย
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนะแหม นี่ต้องมาจนอะไรแปลกๆบ้างสิ
ท่านหัวหน้าเผ่าเจ้าอ้วนทำอร่อยกว่านะฉันเป็นคนทำอาหารไม่ใช่ตัวอาหารนะจะบอกให้นะ เดี๋ยวก่อนให้เดี๋ยวจะให้ดูอะไรหนุกๆนะเดี๋ยวนะ นี่ว่าทำแบบนี้นะทำแบบนี้จับจับจับ นี่ไงแบบนี้เป็นไง ยังมีตั้งหลายอย่างเห็นไหมแบบนี้เจ๋งเลยเลยปั๊บ
โอ้สวยจังสวยจังโอ้โห
กระต่ายฮ่า
และกัปตันคุกก็เดินทางสำรวจต่อไป หลังจากข้ามอเมริกาเหนือไปแล้วก็เดินทางไปทางทิศตะวันตก แล้วก็ออกเดินทางไปทางเหนืออีก จุดหมายก็คือดินแดนทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือแต่เมื่อผ่านไปทาง阿拉สกาทะเลก็เป็นน้ำแข็งไม่สามารถเดินทางต่อไปได้
เรือไปไม่ได้แล้วค่ะทางนี้มีแต่น้ำแข็งทั้งนั้นเลย
ว่าอย่างนี้ก็แย่แล้วสินะ
แย่จังอุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้วอะกัปตัน
นั่นนี่นะจริงด้วยนะ
อะไรก็เล่าช่างเถอะนะท้องทะเลออกจากกว้างใหญ่นะแล้วจะต้องผจญภัยต่อไปอีกเยอะแยะเลยไม่ต้องห่วงหรอกนะแบบนี้สนุกดี
กัปตันคุกผู้ซึ่งรักการออกเดินทะเล ก็มีความฝันใหม่ในตั้งใต้ และออกเดินทางไปอีกครั้ง น้องๆครับ ไม่แน่นะครับ ตอนนี้กัปตันคุกเองก็คงอาจจะมองสำรวจดินแดนใหม่อยู่ก็ได้นะครับ